หวัดดีครับ จิ๊บ Mi Sukh Dang Ci ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไป แถวกิ่งแก้วถนนกิ่งแก้วนะครับ นี่แล้วผมให้เพื่อนๆดู เนี่ยครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งมาพอดีว่าจะไปทำธุระนะฮะ นี่ก็ถนนกิ่งแก้วกับสุวรรณภูมิเนาะ นะครับ แต่เราก็เลี้ยวซ้ายไปครับ เข้าตัวนู้นเป็นสุวรรณภูมิแต่เราเลี้ยวซ้ายไปเนาะ ที่จะไปเส้นกิ่งแก้วอะครับ วันนี้อย่างที่ผมบอกวันนี้ ผมจะไปทานนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะ ผมถามว่าถ้าเกิดมาเส้นกิ่งแก้วอย่างเงี้ยอ่ะแต่ขออนุญาตแผ่นกล้องมาหาหน้าผมหล่อๆผมก็ ถ้ามาเส้น เนี่ยผ่านกิ่งแก้วเนี่ยผมก็จะไปทานเรื่องของ หมูตุ๋นเอ้ยเนื้อตุ๋นเนาะ เนี่ยเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่มาก็เนี่ยเพื่อนอย่างที่เพื่อนเข้ามาเนาะจากเส้นของสุวรรณภูมิก็สังเกตดูนะครับนะฮะ เนี่ยครับดูเส้นทางอะเวลาขึ้นมาเข้าซอยทางด้านของช่องของไปกิ่งแก้วเนี่ย ก็สังเกตดูเนี่ยมันก็จะมีถนนนะเนาะที่จะแยกไปว่าถนนเส้นอ่อนนุช นะอ่อนนุชลาดกระบังพระโขนงนะครับแล้วก็เนี่ยถนนกิ่งแก้วก็เลี้ยวซ้ายไปนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยค่อยๆเป็นเกาะลันตานะเป็นร้านอาหารนะครับนะฮะอันเนี้ยเราก็ไปด้านซ้ายก็คือถนนกิ่งแก้วครับ นะด้านข้างนี่ก็จะเป็นครัวเขาเรียกเกาะลันตานะเป็นร้านอาหารเนาะเนี่ยครับ เกาะลันตา เกาะลันตาเนาะ นะฮะ เราก็มุ่งตรงไปในจากเนี้ยก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยครับ อย่างที่บอกว่าเขาอยู่ตรงผมจำซอยไม่ได้ชัดเจนเนาะเพื่อนเดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวผมจะบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยก็คือหนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านเนี่ยก็คือที่บอกเขาอร่อยอะนะ ถูกปากผมมันเนี่ย ก็ราคาก็ไม่ได้แพง100 กว่าบาทนะครับแต่ว่าเนื้อเนี่ย สุดยอดเลยผมชอบมานั่งกินเนาะเป็นเกาเหลาอะเนาะเนื้อเปื่อยมีตับมีลูกชิ้นมีเครื่องในอะไรอย่างเงี้ย ชอบก็คือ100 เดียวเป็นถ้วย เขาเรียกอะไรเป็นถ้วย เขาเรียกว่าถ้วยกับถ้วยดินเผาอะอะไรเงี้ย ที่บอกแต่ว่าก่อนหน้านี้มารู้สึกเขาจะปิดวันจันทร์มั้งเมื่อวานซืนเนี่ยก่อนหน้านี้ผมมาแล้ววันจันทร์มันปิดนะฮะเดี๋ยวว่าไงอันนี้ตอนนี้เราอยู่ถนนเส้น กิ่งแก้วอยู่ละ เนี่ยครับเพื่อนๆก็สังเกตเนาะว่าตอนนี้เราก็มาเกือบครึ่งทางของร้านเขาแล้วนะสังเกตก็คือปั๊มบางจากอะครับอยู่ซ้ายมือเนาะ นะฮะพอเพื่อนๆขับมา ปั๊มบางจากอยู่ซ้ายมือใกล้ถึงแล้วฮะ ผมว่านะ แต่ผมจำซอยไม่ได้เพื่อนๆว่าซอยอะไรนะครับเดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวมาดูกันว่ามันอยู่ซอยอะไร นะฮะ ผมว่าเนี่ยใกล้ถึงแล้วเนี่ยข้างหน้าเนี่ยครับสังเกตนะครับตรงนี้มันจะเป็นเซเว่นนะฮะ เซเว่นเนี่ยครับเนี่ยเซเว่นแล้วก็เนี่ยนี่ไงที่บอก อยู่ตรง กิ่งแก้ว 58/1 เนาะ ที่บอกเนี่ยครับ เนี่ยครับซอยเนี่ยแหละครับ แต่ผมหาที่จอดรถก่อนครับเนี่ยฮะ ก็จอดด้านข้างนี่ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ร้านกันเนาะ ไป ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแล้วนะครับนี่ร้านเนื้อตุ๋น นะครับ ร้านเนื้อตุ๋นเขาเขียนว่าอะไรนะ เจ้าเก่าหน้า กรมศุลนะ ที่บอกครับตอนนี้ก็อยู่ ซอยกิ่งแก้ว 58/1 เพื่อนๆสังเกตดูนะ ร้านนะครับ ซึ่งเขาอยู่ข้างๆกับไอ้ซอยหมู่บ้านนะพักวิวซิตี้เนาะนะครับก็จอดรถก็จอดข้างทางตรงนี้แหละนะครับ ไปเดี๋ยวเราก็ไปกินในร้านกัน เพราะว่ามาก็หาที่จอดรถลำบากนิดนึงไม่ลำบากดิก็ลองดูเอาที่เพื่อนๆสะดวก ร้านก็กว้างอยู่ ลองดูเนี่ยครับ เนื้อน่ากินมาก เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าผมจะกินอะไร นี่ เนื้อตุ๋นเจ้าเก่าหน้ากงสุลนะ ก็เดี๋ยวนะผมขอดูก่อนว่าผมขอกินอะไร นี่ก็มีพวกเครื่องในอย่างเงี้ย แล้วก็ เนื้อนะเนื้อเป็นกระทะเลย ผมขอเป็นเกาเหลาดีกว่าเกาเหลา
เกาเหลาใส่อะไรบ้างคะ
พิเศษนะครับ
ค่ะ
เอาทุกอย่างเลย
เกาเหลารวมพิเศษนะ
เดี๋ยวก่อน ใช่ครับแล้วก็ข้าวถ้วยหนึ่ง
ค่ะแล้วเครื่องดื่มอะไรดีคะ
เอาเป็น
โอเลี้ยงชาดำกระเจี๊ยบลำไยเก๊กฮวยน้ำบ๊วยชามะนาว
เอากระเจี๊ยบดีกว่าครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายแป๊บหนึ่งเนาะ
โอเคค่ะได้ ค่ะ
นี่ฮะก็ เนื้อตุ๋นเนี่ยดูดิ กระทะเบ้อเร่อเลยอ่ะ นะผมขออนุญาตเขาถ่ายแล้วเนี่ยครับ มีไส้เนาะ แล้วก็มีเนื้อตุ๋นแล้วมีเครื่องในเยอะมาก
ตัวเดียวก็มีนะคะตัวเดียว
น่าทานมาก ตัวเดียวคืออะไรพี่
อันนี้ตัวเดียวคือของตัวเดียว
อ๋อขอตัวเดียว คือตัวเดียว
ใช่
ตัวเดียวก็คือ
เกาเหลารวม
อวัยวะเพศของเนื้องัวนะ แต่ผมก็คงไม่ทานนี่เนื้อตุ๋น มีเครื่องในน่ากินมากเลย มีลูกชิ้น เนี่ยครับเนื้อตุ๋นเจ้าเก่าหน้ากรมศุลพี่หยุดวันไหนอะพี่
อะไรคะ
หยุดวันไหนจ๊ะ
หยุดจันทร์เป็นจันทร์แต่วันนี้วันเสาร์ที่28หยุดนะคะวันจันทร์จะไม่หยุดแล้วค่ะเพราะว่าที่ทางร้านเจ๊แฟนลูกชายก็จะแต่งงานวันที่28
หยุดวัน อ๋อ อ๋อโอเค
ปกติจะหยุดจันทร์เว้นจันทร์
จันทร์เว้นจันทร์ โอเคครับเดี๋ยวเราหาที่นั่งกันนะ
ค่ะ ค่ะเชิญนั่งค่ะ
หาที่นั่งกันผมก็นั่งใกล้ๆตรงนี้แหละ นะครับ โอเคมาแล้วผมสั่งน้ำกระเจี๊ยบเนาะขอบคุณครับ น้ำกระเจี๊ยบ นี่น้ำกระเจี๊ยบแต่มากินที่เนี่ย เขาก็มีน้ำจิ้มเขาก็ ปรุงให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วไม่พอก็ขอเขา แล้วก็ข้าวถ้วยหนึ่ง แล้วมีเครื่องปรุงด้วยเครื่องปรุงเนี่ยก็ปรุงเพื่อนๆอาจจะชอบรสชาติแต่ผมว่า ผมมาที่นี่ก็ไม่ได้ปรุงนะ รสชาติเขาดีอยู่แล้วแต่ว่านี่มี รู้สึกนี่มีขนมถ้วยด้วย เขาเรียกกินของคาวเสร็จก็ต้องกินของหวานแต่ผมว่าจะจัดขนมถ้วยนะ นี่น่ากินเนาะ ก็ถามว่าร้านนี้ก็คนก็ ถามว่าคนที่ผ่านมากิ่งแก้วถ้าสายคอเนื้อนะ แต่ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นเจ้าเก่าหน้ากงสุลแต่ผมก็ไม่เคยทานหรอก นะครับ โน่นฮะ อย่างที่เนี่ยเริ่มต้นราคาที่ก๋วยเตี๋ยวที่70 บาทแล้วพิเศษ10 80 บาทแล้วก็เนี่ยซุปเปอร์อย่างมันมีเกาเหลาหม้อไฟด้วย320 บาท แต่ของผมเนี่ยก็คือเป็นถ้วยอย่างนี้ นะครับ ก็ อันนี้เท่าไหร่100ใช่ไหมพี่
อ๋ออันนี้80 บาทค่ะ
อ๋อ80 บาทจ้ะ
จะเอา100ใช่ไหมซุปเปอร์ก็100ค่ะจะเอาเป็นซุปเปอร์นะเดี๋ยวเปลี่ยน
ใช่เอาซุปเปอร์เหรอ ซุปเปอร์ครับคือที่ตอนแรกที่ผมสั่งกันเป็นซุปเปอร์100น้องก็ยก <laughs> ก็บอกว่าก็ สั่งซุปเปอร์เนี่ยก็คือ100 บาทเนาะ มันก็เป็นหม้อดินนั่นแหละนะครับแต่ต้องที่เพื่อนเห็นกันแหละมันเป็นเขาเรียกอะไรนะมันเป็นแบบ80 บาทราคาเริ่มต้นเกาเหลาที่เนี่ย70 บาทพิเศษ80 บาทเนาะอย่างที่พี่บอกนะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับ มีลูกชิ้นลวกด้วยนะจานละ60 บาทนะครับนะฮะ แล้วก็แต่ผมแนะนำนะมาก็ให้สั่งก็คือเป็นซุปเปอร์เลยเป็นถ้วยหม้อดินนะครับ100เยอะ คุ้มนะครับแล้วก็ข้าวเปล่าถ้วยหนึ่ง รู้สึกข้าวเปล่าเขาถ้วยละ10 บาทนะครับข้าวเปล่าถ้วยละ10 บาท ถามว่าที่นี่นะผมมากินเนาะก็คืออย่างที่บอกว่ารสชาตินะ ถูกปากผมเลยเพราะว่าหนึ่งมันหอมหอมเนื้อ หอมเนื้อตุ๋นแล้วก็เขาก็มีเครื่องในค่อนข้างที่จะเยอะหลากหลายด้วย แล้วก็น้ำเนี่ยมันข้นคือผมกินไม่ต้องปรุงเลยแล้วก็มีต้องกินที่ถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าหนึ่งมันมีอันเดียวตัวเดียวก็คือหนึ่งก็คือหามงัวเนี่ย <chuckles> ที่ว่า ใครอยากก็กินก็กินแต่ผมไม่กินนะฮะ ก็ ร้านนี้จุดเด่นของเขาคืออะไรครับคือเอ็น สุดยอดเอ็นแก้ว ขอบอกเลยว่าพิฆาตมาก เอ็นแก้วแล้วก็ตับเขานะ ตับแล้วก็ไส้ ขอบอกเลยใครชอบเนื้อนะ ผมแนะนำให้มาร้านนี้นะกิ่งแก้วนะครับ มาก็หาที่จอดรถกันดีๆแล้วกันนะ หยุดวันจันทร์นะจันทร์เว้นจันทร์นี่พี่มาแล้ว นี่อันเนี้ยเขาเรียกซุปเปอร์ ซุปเปอร์ ซุปเปอร์100นะใส่ถ้วย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง ตะเกียบผมก็คงไม่ได้นี่เดี๋ยวเพื่อนๆดู เนื้อ เนื้อนี่เป็นชิ้นเลยแล้วก็ มี เนี่ยมีไส้ แล้วก็ มีปอด แล้วก็ ลูกชิ้น แล้วก็ นี่เอ็นแก้ว เนาะ100อย่างคุ้ม นะฮะ อย่างคุ้มอย่างคุ้ม ในเครื่องในฮะเพื่อน นะครับ น้ำจิ้มนี่มีน้ำจิ้ม เดี๋ยว ผมขออนุญาตชิมน้ำก่อน นะ ชิม เขาเรียก ชิมไม่ต้องปรุงนะผม รสชาติเป็นไงบ้าง พอดีแล้วรสชาติไม่ต้องปรุงนะ พอดีพอดีรสชาติไม่ต้องปรุง เนาะ เยี่ยม โอ้รสชาติไม่ต้องปรุงเลย เนี่ยผมตัก ไส้ กินไส้ก่อนอย่างแรกนะแล้วก็ น้ำนะแล้วก็ ใส่น้ำจิ้มนิดนึงนะครับ แล้วก็นี่ เข้าปาก ไก่นุ่มมาก หอมมากเลย หอมค่อนข้าง เดี๋ยว ลูกชิ้นหรอลูกชิ้น ลูกชิ้น เวลาตักนี่ต้องให้โดนน้ำนะ แล้วก็น้ำจิ้มนิดนึง ออกเปรี้ยวๆหน่อย แล้วก็ ยัดเข้าปาก รสชาติดีมากครับ น้ำไม่หอม น้ำนัวๆ
ข้าวหนึ่งแถมสองเพิ่มสี่
เมื่อผ้าซีอิ๊ว ผ้าซีอิ๊ว ผ้าซีอิ๊ว ข้าวเขาก็ร่วนๆนะไม่นิ่ม ผมว่าข้าวน่าจะเป็นข้าวเสาห้า มันไม่ได้นิ่มจ๋า ถ้านิ่มเกินไปมันก็ไม่อร่อยเนาะ น้ำจิ้มก็ออกเปรี้ยวๆหน่อย แต่ใครอยากปรุงก็ปรุงได้นะ เขามีถั่วงอกมาให้ ถั่วงอกนะแล้วก็ ผักกาดหอมแต่ผมนี่มาลอง นี่อันนี้เอ็นแก้วให้เพื่อนๆดูก่อน นะ เอ็นแก้วไม่ต้องตักข้าวเลยกินสดๆปั๊บ รสชาติเป็นไง หอม หอม เนื้อ เนื้อสด ปลาไข่ปลา เนื้อโคตรนิ่มเนี่ย ผมไม่มั่นใจเขาน่าจะเนื้อส่วนไหนนะ แต่เนื้อมันแบบมันนิ่มๆอ่ะ อร่อยมาก ไม่ค่อยได้เจอเนาะ นี่อันนี้อะไรนะอันนี้เขาเรียก ปอดหรือม้ามผมไม่มั่นใจ ปกติผมจะไม่กินแต่ว่าผมจะลองชิมดู เขาใส่รวมมาให้อยากให้เพื่อนๆดู โอ้เหนียว <laughs> ผมน่าคายก่อนนะ มันเหนียวอะ ไม่ใช่ทางผมนะ <laughs> ไม่ใช่ทางผม นะครับ เพื่อนๆอาจจะชอบกินก็ได้แต่ว่าเหนียวอะ ผมไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ แต่นี่เนื้อ เปื่อยเนื้อเปื่อย นุ่มเลย โอ้ อร่อยอ่ะ ข้างใน อันเนี้ยต้องเคี้ยวผม ปอดหรือม้ามแล้วผมคงไม่ได้กินอ่ะเพราะว่ามันเหนียวๆบางคนอาจจะชอบนะ แต่ผมไม่ชอบ นะครับ ผ้าเคเร็ว ข้อดีก็คือหนึ่ง กินไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะ เดี๋ยวงั้นแล้วผมขออนุญาตกินก่อนนะ เดี๋ยวตอนคิดตังค์อ่ะ เดี๋ยวรู้ว่าราคาเท่าไหร่ น้ำ โอ้โหน้ำเจี๊ยบอร่อย ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตกินต่อละ ผมกินเนี่ย เกาเหลาจัดหมดไปละ ตามด้วย ขนมหวานคืออะไรคือขนมถ้วยนะครับนี่ ขนมถ้วยขนมถ้วยเดี๋ยวกินแม่งให้หมดเลย อยากกินขนมถ้วยที่เนี้ยหอมหวาน ดูหน้าตานี่เป็นไง เดี๋ยวผมจะซัดให้หมดเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึงก่อน ขนมถ้วย <laughs> ก็จัดไปสิครับมันมีกี่คู่วะเนี่ย1คู่2คู่3คู่4คู่ จานหนึ่งก็มี4คู่นะแล้วก็มีช้อนให้ เราก็เปิดช้อนออกนะครับ เพราะอันนี้มันก็คือของเราทั้งหมดแหละ นะ แฮ่ ดูครับเป็นชิ้นเลยเด้งๆเลยเพื่อนเข้าปาก ทำไมมันเข้ากันซะอย่างนี้ หอม กะทินี่ หอมกะทิมากเลย แล้วเนื้อมันเด้งๆอ่ะ เพื่อนถ้ากิน เนี่ยก๋วยเตี๋ยวหมดต้องจัดนะ ดูเข้าปาก นุ่มๆ กินแม่งให้หมด แป๊บเดียวกินไป2คู่แล้ว หอมมาก หอม หอม เด้งๆ มีกะทิหนึ่ง มันเป็นอะไรช่างพิเศษ เหลืออีกคู่หนึ่งหมดละ จัดแม่งให้หมด เด้ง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  เข้าปากเลยฮะ จัดให้หมด กินคำหนึ่งสบายสบาย เพื่อนมากิน
ค่ะก็แล้วถ้วย
ก๋วยเตี๋ยวเสร็จหมดแล้วนะหรือข้าวเหลานะ ต้องจัดต้องต่อแล้ว ผมบอกโคตรพิฆาตมาก หมดแล้ว หนึ่งคู่ สองคู่ สามคู่ ก็มีอยู่สี่คู่นะ อิ่ม อิ่มแก๊กๆเดี๋ยวเรียกเขาเก็บตังค์ก่อนเท่าไหร่ นะครับ พี่จ๋าเก็บตังค์ด้วยเท่าไหร่จ๊ะ
ซุปเปอร์100นะคะ
ซุปเปอร์100
แล้วก็มีข้าวถ้วยหนึ่ง10 บาท
ข้าวถ้วยหนึ่ง10 บาท
น้ำแก้ว20 บาท
กามแก้ว20 บาท
ค่ะ ขนมถ้วยคู่ละ12
แล้ว
บาท 4 คู่48 บาท
สี่คู่48 บาท
178 บาท
ค่าเสียหายเท่าไหร่เนาะ
178
178เดี๋ยวขออนุญาตจ่ายแบงค์พัน
ค่ะ ขอบคุณมาก
178ไม่แพงเพื่อน ต้องแวะมากินนาที่บอกนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกอะ ที่คาดมากถ้าผ่านมาซอยกิ่งแก้วก็ต้องแวะกินแล้วเนาะ นะครับ แล้วก็ยังไงคืออย่างที่บอกกันเนาะว่ายังไงฝากติดตามผมหน่อยเนาะนะครับผมชื่อจิ๊บมีสุขเนาะ จิ๊บมีสุขดังใจนะเป็นช่องที่พากินพาเที่ยวเนาะ ก็เพื่อนๆที่เข้ามาดูเนาะ ช่วยกด Subscribe นะกดกระดิ่งนะแล้วกดติดตามผมหน่อยนะครับเราจะได้มานั่งกินข้าวด้วยกันเนาะอย่าลืมนะกดติดตามด้วยนะเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ไปก่อนละบ๊ายบายสวัสดีจ้า